สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้หนุ่มน้อยพาเพลิน นะครับพาท่านมาเพลิดเพลิน ครับมาดูการ ตำ ถนนปูพื้น ถนนใหม่นะครับ อีกรอบ วันนี้จะให้ ดูการ การสเปรย์ ถนนนะครับตอนนี้รถกำลัง สตาร์ทเครื่องทำความร้อน ต้ม
ต้มยางเพื่อ
ต้มยางเพื่อเดี๋ยวจะสอบ
ให้น้ำยางมันร้อน
สอบถามพี่ชาย ผู้ทำหน้าที่นี้โดยตรงนะครับ ว่า รถคันนี้มีหน้าที่อย่างไรบ้าง สวัสดีครับพี่ชาย
ครับผม
อยากทราบว่ารถคันนี้มีหน้าที่
อันนี้ตอนนี้มันเป็นยางแท็กโค้ดครับ แท็กเพื่อ overlay ทำใหม่
ตอนนี้กำลัง สตาร์ทเครื่องเพื่อ
ครับเพื่อต้มให้มันให้มันได้ความร้อนครับ ความร้อนมันเย็นอยู่
ครับขอขอบคุณพี่ชายนะเดี๋ยวผมจะ ยังรบกวนสอบถามต่อเป็นบางช่วงบางตอนจะให้ดูการทำงานบางช่วง บางตอนนะครับ ให้ดูสภาพถนน
เนี่ยตอนนี้เราเรียกว่าแท็กโค้ดแท็กแล้วก็ปูใหม่เพื่อให้มันประสานกัน ให้ให้ของเก่ากับของใหม่ประสานกัน
ไอ้ไอ้เฉือมติดกัน
ครับ
อ่าไอ้ไอ้นะครับเร่งมันเราเพื่อให้รุ่นเก่ากับรุ่นที่จะ เตะทับลงไปไหม
ครับ
จะเฉือมสร้างติดต่อกันได้ดี ครับ เดี๋ยวนะครับจะให้ดูตอนตอนเขาทำงาน ครับเป็นช่วงๆ อยู่ชมกันต่อนะครับพี่น้อง การ เท แพ็คโคด นะครับ การราด แพ็ค โคดนะครับ บน ผิวถนน เก่านะครับ เริ่มเทแล้วครับเริ่มราดแล้วครับพี่น้อง ครับสำหรับการราด น้ำ เรียก แท็กโค้ดแท็กโค้ดนะครับ วันนี้ก็ ราดหรือเทเป็นบางช่วงบางตอนนะครับ แต่เขาจะเทตลอดนะครับที่จะ ปูพื้นถนนใหม่ รอชมคลิปต่อไปครับ สำหรับ คลิปการเทราดน้ำยาแท็กโค้ด คลิปนี้หนุ่มน้อยพาเพลินนะครับพบกันช่วง ก่อนเที่ยงนะครับ ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ พี่น้อง